สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงของรายการ The Politics ข่าวบ้านการเมืองนะคะ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เราอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะซึ่งทางรัฐบาลเองค่ะก็ออกมาตรการต่างๆออกมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนแล้วก็คลี่คลายสถานการณ์เรื่องของโควิด -19 ไม่ได้กระทบต่อสุขภาพของประชาชนเท่านั้นแต่ว่ายังกระทบเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ปากท้องของประชาชนด้วยเพราะว่าหลายๆจังหวัดก็มีการล็อกดาวน์อย่างกรุงเทพมหานครเองเมืองหลวงนะคะล็อกดาวน์ไปก่อนหน้านั้นก็ทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งจะต้องหยุดพักงานแล้วก็ขาดรายได้ไปทางรัฐบาลเองก็ออกมาตรการออกมาเยียวยาประชาชนแล้วก็อย่างเงิน 5,000 บาทก็เพิ่งจะแจกกันไปในช่วงวัน2วันก่อนก็มีได้รับไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่ามาตรการต่างๆที่รัฐบาลออกมาก่อนหน้านี้จะตอบโจทย์ประชาชนแล้วก็ครอบคลุมการแก้ปัญหาได้ทุกอย่างหรือไม่นะคะก็มีหลายๆคนหลายๆภาคส่วนค่ะออกมาพูดถึงเรื่องนี้วันนี้เราจะพูดคุยกับสสพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งเป็นสสที่จังหวัดสกลนครเขต 4 ครูติ๋วคุณอนุรักษ์บุญศลค่ะเพราะว่าสสเขตเนี่ยแน่นอนค่ะว่าบทบาทของสสเขตในตอนนี้นะคะก็คือการดูแลประชาชนแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนเพราะว่าช่วงนี้ก็จะไม่มีการประชุมสภาด้วยนะคะเราก็จะได้คุยกับสสในพื้นที่เพื่อสะท้อนปัญหาของประชาชนของพี่น้องประชาชนว่าได้สะท้อนปัญหาตอนนี้ที่ได้ประสบพบเจอในช่วงสถานการณ์แบบนี้อย่างไรบ้างค่ะวันนี้เราจะพูดคุยกับครูติ๋วค่ะสสเขต 4 จังหวัดสกลนครสวัสดีค่ะคุณอนุรักษ์บุญศลค่ะ สวัสดีค่ะครูติ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเอื้อยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่รายงานมาจากจังหวัดสกลนครเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอยู่จังหวัดสกลนครค่ะเพิ่งมาจากงานสีดำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็เลยอยู่ในชุดสีดำอยู่เลยค่ะเนี่ยเพิ่งกลับมาเลยค่ะ
ค่ะ ครูติ๋วในฐานะที่เราจะพูดคุยกันจากพื้นที่จังหวัดสกลนครช่วงนี้ต้องบอกว่าห่างกันสักพักเราต้องคุยกันผ่านกล้องแบบนี้ขออนุญาตใช้ภาษาอีสานนะคะครูติ๋วขาในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนแล้วก็
ค่ะค่ะ
ในรายการในช่วงแรกๆครูติ๋วก็เป็นคนหนึ่งเป็นสสในเขต
ได้ค่ะ
4ของสกลนครช่วงนี้ก็ลงพื้นที่ดูบ่คะ
แมนค่ะ ว้ายลงพื้นที่ซุมื้อแล้วเนาะน้อง
ค่ะ
เอื้อย
ค่ะ
ลง
เป็นจังไดบ้างคะ
ค่ะเพราะว่า แฮงพี่น้องประชาชนเดือดร้อนหลายพี่น้องเฮาเดือดร้อนหลายสสเขตก็ต้องลงไปให้กำลังใจให้หลายที่สุดตอนนี้เนี่ยแม้นว่าโตสิห่างไกลกันย้อนโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 แต่ว่าใจบ่เคยห่างกันได้ค่ะคุณเอื้อย
ค่ะ ค่ะ แล้ว
อยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันค่ะ
และก่ อนหน้านี้นี่
ให้กำลังใจกันค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้นี่สิเห็นบทบาทของครูติ๋วในสภาในหันในนี่สิมาพร้อมบทก่อนเพราะฉะนั้นมื้อนี้แล้วสิต้องเปิดด้วยบทก่อนจักบทที่เข้ากับสถานการณ์ในตอนนี้เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญ้ค่ะคุณครูค่ะ
เจ้า แมน แมน โอ ย จังซี่ค่ะก่อนมวนๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อันก่อนแปดมวนๆว่า เขียนให้เจ้าของได้นี่ค่ะ
ค่ะ
สู้แค่ไหนสู้แค่ไหนถามใจแล้วดวงแกล้วกล้า สู้จนกว่าแผ่นดินกลบลบเลือนหายสู้เพื่อราชชาติเชื้อหน่อเนื้อไทยสู้หมดใจลูกอีสานจวบการกันคุณเอ๋ย
โอ้อันนี้
คุณเอื้อยเอ๋ยสู้
ค่ะอันนี้ครูติ๋วแต่งเองเลยไหมวะคะ
สู้เพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ
แต่งเองเลยไหมบ่คะ
แต่งเองค่ะ
ก่อนหน้านี้ครูติ๋วนี่สิมาพร้อมบทก่อนนี่คือเอกลักษณ์ของครูติ๋วเลยเป็นบทก่อนที่ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในตอนนี้บัดนี้เขาเรื่องของเฮาค่ะในฐานะที่เฮากับเป็นสสอีสานเฮาได้ฟังหรือว่าประชาชนพี่น้องประชาชนเพิ่นได้สะท้อนปัญหาหยังมาบ่คะว่าตอนนี้นี่รัฐบาลนี่เพิ่นก็ออกมาตรการซอยเหลือต่างๆแต่ว่ามันครอบคลุมหรือบ่มันตอบโจทย์หรือบ่แก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่าในพื้นที่อย่างจังหวัดสกลนครเองตอนนี้ก็มีคนติดเชื้อโควิด
แต่งเองค่ะ ค่ะ
-19 อยู่ประมาณนี้ค่ะ อืม
แมน ติดเชื้อโควิดมื้อเช้านี่ก็ไปค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นมื้อไปพ่อแรกแรกนี่ก็ไปคือกันค่ะ
ค่ะ
ไปบ้านดงบ้านมันชื่อว่าบ้านดงสง่า
ค่ะ
ตำบลหนองแปนอำเภอเจริญศิลป์อยู่ในเขตเลือกตั้งของครูติ๋วพอดี
อืม
ก็ไปอีหล่าชื่อน้องตาลอายุ21ปีน่ะตรวจแล้วเจ็บคอซื่อๆมื้อเช้านี่อันหัวหน้าอนามัย โรงพยาบาลรพสตน่ะนะหัวหน้าอนามัยตะกี้
ค่ะ
ชื่อว่าอนามัยเนาะ อธิบายให้ฟังว่า บ่ปอดบ่ติดเชื้ออีหล่าตาลนั่นที่ติดโควิดนั่นบ่ติดบ่ลงปอด
ค่ะ
บางคนก็มีภูมิต้านทานดีเด้บ่ลงฮอดปอด
อืม
ก็เป็นหวัดคือเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆสิเป็นความโชคดีและในครอบครัวนั้น4คนบ่ติดจักคน7 มื้อแรกไปตรวจแล้วยังบ่ติดจักคนรอ14มื้อไปตรวจซ้ำอีก
ค่ะ อ๋อ ค่ะก็ต้องกักตัวก่อน
นี่ก็คือความโชคดี
ค่ะ
แมน ของจังหวัดสกลนครในความโชคดีเนาะค่ะเนาะมื้อเช้านี้หั่นครูติ๋วก็ไปแจกเจลล้างมือ
อืม ค่ะ
สองบ้านติดกันนั่น700ครัวเรือนก็ไป700ขวดเนาะ
ค่ะ
จังซั่นล่ะค่ะนี่คือการดูแลกันในเบื้องต้นให้กำลังใจซึ่งกันและกันสสเขตบ่เคยทิ้งพี่น้องประชาชนพรรคเพื่อไทยหัวใจของเฮาก็คือพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วบัดนี้ได้เว้าได้พูดคุยกับประชาชนบ่คะว่าตอนนี้เขาเจอปัญหาหยังจากมาตรการ5,000ที่ซอยเหลือนี่ได้ครอบคลุมบ่ตอบโจทย์เขาบ่เขายังลำบากหยังรัฐบาลที่บริหารงานอยู่ตอนนี้นี่ได้เต็มที่บ่หรือว่า
นี่คือ ว้าย
คือรู้สึกว่าสะท้อนปัญหาให้เราฟังในฐานะที่เราเป็นสสเขตนะคะ อืม
ก็เว้าให้ฟังลงไปหม้องใดเขาก็เว้าให้ฟังว่า
ค่ะ
ครูติ๋วเอ้ยว่าซั่นได้อยู่ได้เงิน 5,000 นี่
อืม
ว่าซั่นว่าแต่ว่าคนต่อมานี่คือบ่ได้ข่อยคือบ่ได้ครูติ๋วข่อยคือบ่ได้เป็นหยังข่อยคือบ่ได้เอาหยังมาพิสูจน์สิทธิ์
ค่ะ
ว่าข่อยบ่ถูก
อ๋อ
ว่าข่อยบ่
อ๋อ
มีข้อกำหนดคือเพิ่นบอกข่อยก็เป็นประชาชนคนคือกันนี่ข่อยคือบ่ได้มันเดือดร้อนเด้อบ่ได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามัน เคอร์ฟิวไปอีก3เดือนเด้ถ้ามันเคอร์ฟิวไปอีก4เดือนเด้5เดือนเด้6เดือนเด้แล้วคนบ่ได้นี่สิกินหยังหรือสิไปกลืนน้ำลายลัดบ่อันผู้ได้กินนั่นสิเฮ็ดจังซี่บ่ก็เลยถามไปที่รัฐบาลค่ะครูติ๋วถามในฐานะสสของประเทศไทยและถามเว้าภาษาอีสานท้องถิ่นว่า
อืม ค่ะ เออ
เอาหยังมาพิสูจน์สิทธิ์เขาว่าคนนั้นได้อาชีพนี้บ่ได้คนนี้บ่ได้
อืม เอาหยังมาคัดกรอง
เป็นหยังจัง
เอาหยังมาคัดกรองแบบสั่นบ่
แม น
อ๋อ
เป็นเอาหยังมาขัดว่าข่อยทุกข์กว่าเจ้าเจ้าทุกข์กว่าข่อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้ผู้นี้บ่ให้ผู้นั้นบ้านติดกันนี่เป็นหยัง
อืม
คือบ่ให้ถ้วนหน้า ถ้าให้ถ้วนหน้าก็ได้กินนำกันเบิดสุคนฮู้อยู่บ่ว่าวิกฤตโลก
อืม
อันนี้นะ
อืม
มันว่าแม่นเรื่องหักบังสั่งเบียงเรื่องวิกฤตโลก มันจะต้องเท่าเทียมและเป็นธรรมเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนคุณเฮ็ดจังไหนตอนแรกว่าบ่ให้ฮอดเกษตรกรเนี่ยเอาให้แท็กซี่ก่อน
อืม ค่ะ
แม่นบ่ ให้เอาหมอนวดคือบ่ให้เขาก็ถามจังซี่บาด
อ๋อ เป็นบางอาชีพให้เป็นบางอาชีพ
คือให้แท็กซี่ ก็
อืม
แม่น เป็นหยังจังบ่ให้ทุกอาชีพไปเลยถ้วนหน้าคือต่างประเทศบางประเทศเขาให้เฮ็ดนั่นว่าถ้วนหน้าเท่าเทียมและเป็นธรรมอันนี้คือวิกฤตโลก
ค่ะแล้วอย่างในพื้นที่ของครูติ๋วนี่มีคนได้หลายกับบ่ได้นี่ซ้ำๆกันบ่ตัวเลขถ้าเทียบเคียง
โว้ยบ่ คนได้หน่อยๆคนได้หน่อยๆ
ค่ะ
คนบ่ได้น่ะหลาย
อ๋อ
คนได้น่ะหน่อยๆคนบ่ได้น่ะหลายเขาก็เลย
ค่ะ เป็นหยังครับเป็นหยัง คนได้คือหน่อยหรือว่าอาชีพบ่ตรงตามเกณฑ์หรือว่าการมีปัญหาเรื่องของลงทะเบียนยากจังซั่นจังซี้บ่เพราะว่ามันต้องใช้เว็บไซต์ใช้มือถือแบบนี้ อืม
การลงทะเบียนนี่เนาะมันก็ลงทะเบียนยากอันดับแรกสองลงทะเบียนแล้วบ่ตรงกับอาชีพบาดนี้ก็ยังมีข่าวออกมาว่าถ้าลงทะเบียนบ่ตรงเขาไปพิสูจน์แล้วนี่สิติดคุกจังซั่นจังซี่อีกยากยุ่งไปเบิดเป็นหยังประชาชนคนไทยเลข13หลักเกิดอยู่ในผืนแผ่นดินได้เป็นหยังจังเฮ็ดให้เขายุ่งยากแท้ถ้าท่วนหน้าถ้าได้ท่อกันเบิดสู่ผู้สู่คน
ค่ะ โอ้ อืม
หักแพงแบ่งปันไปพุ่นกินปลามาขี้กินข้าว หมากและผู้ของสู้กันเคี่ยวนี่ มีความสุขเบิดทุกคนได้ค่ะได้เบิดทุกคนได้ค่ะ
ค่ะ ให้ได้ซ้ำกันว่าซั่นเถาะ
ในช่วง แม้นในช่วงยุ่งยากที่สุดในชีวิตในช่วงนี้ในช่วงออกไปไสบ่ได้ห่างกัน2เมตร2เมตรนี่ผู้ใดสิจ้างไปเฮ็ดงานแหน่
อืม ค่ะ โอ้เราอยู่สกลนี่มี
แม่นบ่ นี่ล่ะมันอึดมันอยาก
คนกลับมาจากกรุงเทพหลายบ่ค่ะกลับไปอยู่บ้านกลับไปกักตัวอยู่บ้าน
ว้าย หลาย
ค่ะ
คนสกลนครกลับมาจากกรุงเทพก็หลาย แต่คนสกลนครนั่นเป็นหยังจังบ่ระบาดเพราะว่ามีวินัยสูงสุด
อ๋อ อ๋อ
มาแล้วกักตัว14มื้ออยู่ไฮ่อยู่นาพุ่นเอาอีหยังเราไปส่งกันน่ะมาปลากระป๋อง14 มื้อน่ะครึ่งเดือนเด้อ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครึ่งเดือนนอนเบิ่งเดือนเบิ่งดาวอยู่นี่ครึ่งเดือน
อ๋อ แล้วเขาเห็นด้วยบอกกับที่รัฐบาลออกมาล็อกดาวน์กรุงเทพแบบนี้ให้ทุกคนหยุดร้านค้าร้านขายแล้วบัดนี้ก็ให้กักโตวแต่ว่าทุกคนก็ต้องกลับบ้านเกิดแบบนี้ไหมคะไผก็ต้องกลับบ้านเกิดเพราะว่าบ่มีงานทำแล้ว
นี่ ห่วย มันบ่มีกินมันบ่มีกินมันก็ต้องกลับมากินข้าวอยู่เล่า
อืม ค่ะ
มันบ่มีกินได้กรุงเทพเขาบ่จ้างงานเขาบ่จ้างงานนี่แล่นออกมากลับบ้านมันก็ต้องมากินข้าวอยู่เล่าอันที่พ่อแม่เฮ็ดนาไว้เด้ล่ะเอ้ย
โอ้ อืม ค่ะ
เอื้อยเอ้ยมันก็ต้องเฮ็ดจังซั่นเพราะว่าไปนั่นไปหาเงินมา
ค่ะ อืม
ให้บ้านเจ้าของหากินสืบมื้อไปบ้านเฮาน่ะ
อืม
ต้นทุนชีวิตมันมาบ่เท่ากัน อันนี้ได้เว้าเมื่อวานนี่ก็ได้เว้าอยู่ประชุมซูมในกรรมาธิการแรงงานก็ได้เว้าอยู่ว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นผู้ปกครองประเทศนี่รัฐบาลเป็นผู้ปกครองประเทศนี่กินไปพร้อมนี่ถามไปพร้อมว่าถ้าเกษียณไปแล้วถ้าเซาเฮ็ดงานนี่เงินพันล้านเงินหมื่นล้านนี่สิเอาให้ผู้ใดสิเฮ็ดจังไดนั่นก็คือการมีอยู่มีกินแม่นบ่แล้วบ้านเฮาเด้บ้านครูติ๋วนี่ถามว่ามื้ออื่นสิกินข้าวกับหยัง
อืม อืม จ้า โอ้
ถ้าข้าวเบิดสิไปซื้อข้าวไส
เพราะว่า
ผู้ใดสิให้เซ็นข้าวแน่หรือสิโทรทัศน์
ค่ะเพราะงานหยุด แต่ว่าหนี้สินมันก็บ่หยุดแม่นบ่ค่ะ
ว้ายมันดอกบ่หยุด
โอ้
ดอกบ่หยุดปากนี่ยังหิวท้องบ่อิ่มสิเฮ็ดจังไดเพราะว่าต้นทุนชีวิตบ่คือกันดิ้นรนขวนขวายก็เลยถามว่าคนที่หาเช้ากินค่ำนี่สิเฮ็ดจังไดคนที่หาค่ำกินเช้านี่สิเฮ็ดจังได
จ้า ค่ะ อืม
แล้วการเยียวยานี่ นักร้องคาเฟ่นักดนตรีคาเฟ่เกือบ 400,000 คนนี่บ่มีอาชีพนี่ได้เลยได้ 5,000 บาทบ่ได้เลยได้
อืม ค่ะ
นี่มันเป็นจังซี่คนได้คนที่ผู้ใดก็อยากได้แม่นบ่อยากได้ของฟรีจากรัฐบาลคือภาษีเฮาคืนมาให้เฮานี่บางคนนี่เขาก็ไปเขียนลง
จ้า
Facebook บอกว่าถ้าคนร่ำรวยแล้วเข้าไปได้เขาบอกว่าเงินทอนอยู่หลังตู้เย็นนี่เงิน 5,000 นี่คือเงินทอนอยู่หลังตู้เย็น
เศษเงินหลังตู้เย็นเพิ่นว่า
ผู้ใดอยาก เศษเงินหลังตู้เย็นเขาว่านะเห็นบ่แต่ว่า
ค่ะ เออ
คนที่บ่ได้ล่ะคนที่บ่ได้ล่ะมันได้เข้าเป็นกระสอบพุ่นเด้
ค่ะ
เข้ากระสอบนึงกินครอบครัวนึงนี่ได้เดือนนึง
เออ 5,000นี่ก็หลายอะเนาะครึ่งหมื่นอะเนาะค่ะ
จ้ำปลาแดกจนนอนวินก็ได้ ว้ายครึ่งหมื่นจ้ำปลาแดกจนนอนวินนี่ก็พอรอดอยู่เด้
อืม ก็คือว่าครูติ๋วเบิ่งแล้วนี่เบิ่งแล้วว่ามาตรการ5,000นี่สำเร็จหรือว่าล้มเหลวคะในการซอยเหลือประชาชนตอนนี้ของรัฐบาล
น้อง ว้ายได้หน่อยๆซ้ำนี่มันก็ล้มเหลวซะแล้ว
ค่ะ
มันต้องได้ทั่วถึงและเป็นธรรม
อืม
ครอบไปทุกอาชีพบ่แม่นว่าอาชีพเกษตรกรบ่ให้เป็นเกษตรกรสันหลังของชาติย้อนว่าเว้ากันย้อนว่าย่องกันว่าดี กระดูกสันหลังของชาติเพิ่นว่าโอ้ยห่าวว่าซั่นเพิ่นบ่ให้
อืม ค่ะ เออส่วนใหญ่อาชีพชาวบ้านเฮาแถวหันแถวสกลนครเขต4นี่เป็นเกษตรกรบ่คะหรือว่ามีอาชีพอื่นๆหลายพร้อม
เพิ่นบ่ให้ ว่า แม่น
อืม
ปลูกข้าวปลูกยางพารา
ค่ะ
นี่แหละค่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสวนยางพารานี่แหละค่ะปลูกพริกปลูกบักเขือปลูกผักขาย
อ้อ ค่ะ
เกษตรกรเป็นหลักเลยแล้วถ้า เกษตรกรบ่ได้รับเงินส่วนนี้น่ะ
อืม
ห่วย
ค่ะ แล้ว
ยากคักต้องบอกว่ายากคัก
เรื่องของ เรื่องของเคอร์ฟิวนำค่ะครูติ๋วขาชาวบ้านเห็นด้วยบ่ที่เคอร์ฟิวช่วงเวลาแบบนี้ได้กระทบชีวิตเขาบ่ในหั้น
ค่ะ เคอร์ฟิวในช่วงปกติตอนนี้
กลางคืน
4 ทุ่มฮอดแจ้งนี่บ่
ค่ะ
4 ทุ่มฮอดแจ้งมันเป็นจังซี่ว่าจังหวัดนั่นนี่ให้ปิดหยัง
แม่นค่ะ
ถ้าไปปิดร้านอาหารนี่เคอร์ฟิว
อืม
4 ทุ่มผู้ใดสิไปร้านอาหารปิดเบิดล่ะคนตกงานแล้วแม่นบ่นักร้องตกงานนักดนตรีตกงานสาวเสิร์ฟตกงานร้านอาหารนี่
ค่ะ ค่ะ อืม
โรงแรม บ่ให้เปิดตกงานเบิดล่ะแม่บ้าน
อืม
เด็กโรงแรมตกงานเบิดแล้วเคอร์ฟิวจังซี่ค่ะเนี่ยยามจังซี่แต่มันดีบ่ดีต่อโรคสิบ่ระบาดดีต่อโรคสิบ่ระบาด
อืม
แต่ว่าการจัดการจะต้องชัดเจนเด้ว่าเจ้าสิรัฐบาลนายกลุงตู่เอ้ยเจ้าสิจัดการเฮ็ดจังไดจังสิเบิดหรือเขาบอกว่าโควิดมันสิบ่เบิดไปจากโลกมาตรการต่อไปเจ้าสิเฮ็ดจังไดบ่แม่นว่าเคอร์ฟิวซ้ำนี่ยังบ่พอเคอร์ฟิวต่อไปอีกเคอร์ฟิวต่อไปอีกนี่ห่วย จ้ำปลาแดกจนนอนวินเบิดหลายไหอีก
อืม ก็คือว่าต้องมีมาตรการรองรับแม่นบ่ค่ะถ้าคุณสิประกาศเคอร์ฟิวหรือว่าคุณสิประกาศหยังก็ตามเพราะว่ามันกระทบกับชีวิตพี่น้องประชาชนประจำวันเดะ
จังซี่ แม่น โอ้ยกระทบค่ะบ่กระทบจังไดอันดับแรกนี่สิกินหยังถามซะก่อนมันบ่คือคนคาบซ่อนเงินซ่อนทองมาเกิดเด้
อืม ค่ะ
มันบ่คือคนคาบซ่อนเงินซ่อนทองมาเกิดเด้แต่ว่า
อา
อย่ารำคาญเด้ถ้าเว้าจังซี่
ค่ะ
ก็ว่าเว้าให้รัฐบาลต้องแก้ปัญหาให้กับคนพี่น้องประชาชนนี่รำคาญบ่ได้เพราะว่าคุณเป็นรัฐบาล
อืม ค่ะ
เกิดมาจนไม่ผิดเกิดมาขี้ทุกข์นี่บ่ผิดแต่ตายยังขี้ทุกข์อยู่นี่เป็นความผิดของรัฐบาลที่คุณแก้ปัญหาประชาชนบ่ได้
อืม อื มเพราะว่าเฮาก็เลือกบ่ได้อะเนาะไผก็อยากเกิดมารวยแม่นบ่คะ อืม
วายเนาะ ผู้ใดก็อยากมีต้นทุนชีวิตที่สดใสสว่างสดใสงดงามผลตัวเนาะ
<chuckles> ค่ะ เออ เอาละค่ะครูติ๋วค่ะอันนี้ก็คือปัญหาในพื้นที่ที่ครูติ๋วได้ฟังมาเดี๋ยวเฮาสิกลับมาในส่วนกลางทีนี้ในส่วนกลางเดี๋ยวเฮาสิกลับมาเป็นเว้าภาษากลางแล้วเนาะบัดนี้เนาะเฮาสิได้เว้ากันได้ทั่วถึง
ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
มีการมองว่าในช่วงวิกฤตครั้งใหญ่อย่างเช่นโรคระบาดในตอนนี้ ของประชาชนในตอนนี้นะคะโดยเฉพาะโควิด -19 คือบทบาทของสภาผู้แทนเนี่ยดูเหมือนก็ช่วงนี้ก็จะไม่ได้มีประชุมสภากันก็เหมือนหายไปเลยแต่ว่าสสนี่เป็นตัวแทนของประชาชนนะคะ อยากให้พูดถึงเรื่องนี้ว่าบทบาทของสภาในตอนนี้อะไรบ้างที่เราพอจะช่วยเหลือประชาชนได้ เพราะว่าก็มีการตั้งคำถามก่อนหน้านี้นะว่าสวมีหน้าที่อะไรสสมีหน้าที่อะไรเขาเลือกพวกคุณมาแล้วคุณจะช่วยเหลือพวกเขายังไงในเวลาที่วิกฤตแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
บทบาทของสภาผู้แทนราษฎรในนามของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เราเสนอให้เปิดวิสามัญนะคะ ต้องเรียนพี่น้องทั้งประเทศว่าเราเสนอให้เปิดวิสามัญ1 ใน 3ของสภาผู้แทนราษฎร2 ใน 3ของสภาผู้แทนราษฎรเปิดวิสามัญนี่ค่ะแต่ว่ากำลังเราไม่ถึง เราอยากเปิดวิสามัญเพื่อที่จะต่อสู้กับโควิดเพื่อที่จะนำปัญหาของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศไปเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรสภาผู้แทนราษฎรเสนอไปที่รัฐบาลเพื่อแก้ปัญหาทั้งหมดแต่ว่าเราอันนี้คือความตั้งใจจริงของพรรคเพื่อไทยเมื่อคราวที่เรายังมีประชุมกันอยู่2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ2อาทิตย์ที่แล้วเรายังประชุมพรรคกันอยู่เลยว่าเราจะเปิด
อืม
ในเรื่องนี้ขึ้นแต่เมื่อเปิดไม่ได้แล้วมันเป็น ปิดเทอมที่เขาเรียกปิดเทอมเหมือนเด็กๆเนี่ยค่ะปิด
ค่ะ
สมัยประชุมจะเปิดขึ้นอีกก็เดือนพฤษภานู่น นะคะในขณะนี้นั้น ผู้แทนราษฎรของเขตไม่ว่าของโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราไม่เคยหนีหายไปจากพี่น้องประชาชนเลยความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคือความเดือดร้อนของสสพรรคเพื่อไทยทุกคนเราดิ้นรนขวนขวายทุกวิถีทางเพื่อที่จะต่อสู้กับโควิด -19 ไปด้วยกัน
อืม
นะคะเรากลัวตายไหมกลัวตายเป็นแม่ของลูก3คนเป็นภรรยาของสามีเป็นลูก
ค่ะ
ของคุณย่าเนี่ยนะคะ
อืม อืม
เราก็กลัวตายเช่นเดียวกันแต่ว่าคำว่าหน้าที่มันยิ่งใหญ่กว่าขณะที่ในหมู่บ้านที่ติดโควิดเนี่ยนะคะที่คนกลัวกันเราก็ไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่อย่างนี้ค่ะยังออกงานเพื่อที่จะให้กำลังใจกันตลอดแต่ว่าในเรื่องของการที่พี่น้องประชาชนมีระเบียบวินัยดีไหมสุดยอด
ค่ะ อืม
ทุกหมู่บ้านที่มีปัญหาหรือมีคนกักตัวที่มาจากกรุงเทพหรือมาจากเกาหลีหรือมาจากต่างประ
อืม ค่ะ
เทศนั้น
อ๋อ
ชาวอสม.ก็จะมีการตรวจยิงเลเซอร์นะคะตรวจอุณหภูมิของคนไข้ห่างกัน2เมตรทุกงานวันนี้นั่งห่างกัน2เมตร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 และทุกคนต้องใส่หน้ากากทุกคนต้องใส่หน้ากากถ้าใครไม่ใส่หน้ากากไม่ให้เข้าร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ คือตอนนี้ ค่ะ ครูติ๋วตอนนี้คือตัวเลขผู้ติดเชื้อในบ้านเราเนี่ย 2,000 กว่าแล้วนะแล้วก็มียอดของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ครูติ๋วมองว่ามาตรการของรัฐบาลต่างๆเนี่ยที่ออกมาควบคุมการติดเชื้อเนี่ยมองว่าประสบผลสำเร็จไหมคะหรือว่ามองว่าช้าไปเพราะว่าหลายคนก็ออกมาตั้งข้อสังเกตว่า เหมือนกับผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ตัวเลขพุ่งสูงขึ้นไปแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลก็ยังไม่ได้ประกาศมาตรการอะไรออกมาชัดเจนประกาศออกมาทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอืม
การตัดสินใจช้า ถ้าตัดสินใจเร็วกว่านี้เนี่ยระบบเราจะไม่พังขนาดนี้
อืม อืม
ต้องบอกว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ถ้าโรคระบาด ของโลกนี่นะคะมันระบาดไปทั้งโลกเนี่ยถ้าคุณเร็วเท่าไหร่ รัฐบาลเร็วเท่าไหร่วิกฤตชาติก็จะมีการปรับตัวอย่างรวดเร็วถ้ายิ่งช้าเท่าไหร่ไม่สามารถจะควบคุมได้แล้วก็ประเทศไร้ทิศทางประชาชนก็จะอดอยากปากแห้งไปเรื่อยๆนี่
อืม
คือการควบคุมช้าช้าแน่นอนคุณตัดสินใจช้ามาก ก็คิดว่ามันเป็นไข้หวัดธรรมดาพูดมาได้ไงว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาไม่ได้อันนี้คือ
อืม อืม
โรคระบาดนะคะแต่ว่า ถ้ามีคนเสนอให้บอกว่าปิดน่านฟ้าคุณก็ไม่ปิดบอกว่า เราต้องมีเงินเข้าจากตรงนี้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 อยู่มันก็ยิ่งจะบานมันยิ่งจะลุกลามใหญ่โตจนมาถึงขนาดนี้จนมาถึง
ค่ะ
ถ้ามันระบาดไปทุกจังหวัดแล้วคุมไม่ได้
อืม
แผนที่ประเทศไทยแดงเถือกไว้หมดเนี่ยนะ เราจะอยู่กันอย่างไรเราจะเคอร์ฟิว24
อืม
ชั่วโมงเหรอ แล้วเคอร์ฟิว24
อืม
ชั่วโมงเนี่ยคนจนที่อยู่ในกรุงเทพ จะต้องออกจากบ้านพักแล้วไปนอนข้างถนนหรืออย่างนั้นฉะนั้นมันต้องมีทิศทางในการที่จะชัดเจนมากเพื่อที่จะควบคุมการระบาดของโรคไวรัสโคโรนาให้เร็วที่สุด
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเราหยุดยั้งได้เร็วที่สุดเท่าไหร่คุณเอื้อยเอ๋ย
อื
วิกฤตเศรษฐกิจของเราเนี่ยก็จะไม่วิกฤตไปมากกว่านี้ถ้าเราช้าไปเท่าไหร่
ค่ะ
วิกฤตเศรษฐกิจก็ยิ่งจะช้าไปมากเท่านั้น
อย่างตอนนี้ถ้าเห็นทิศทางการทำงานของรัฐบาลบิ๊กตู่ตอนนี้
ค่ะ
พอเป็นไปได้ไหมว่าจะคลี่คลายสถานการณ์ให้ดีขึ้น มองไปแล้วอะค่ะ
ตอนนี้
อืม
มองแล้วนี่นะคะถ้ารัฐบาลตัดสินใจให้อะไรเฉียบพลันแล้วก็มีมาตรการรองรับที่ชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นนะคะต้องบอกว่าเอาผู้เชี่ยวชาญน่ะบางครั้งเนี่ยนะคะบางครั้งนี่
อืม
ครูติ๋วนี่ไม่ได้พูดเอง
ค่ะ
ชาวบ้านที่จบป.4 เนี่ยอายุ 70-80 ปีนี่อยากถามจริงๆคุณตาว่า คุณลุงว่านะคะคุณยายว่าใครที่เป็นที่ปรึกษานายกที่นายกเชื่อถือนะบอกเขาหน่อยว่ามาตรการมันจะต้องชัดเจนมาตรการจะต้องรวดเร็วตรงไหนที่ทุ่มก็ต้องทุ่ม
อ๋อ คือชาวบ้านเขาฟังเขา ค่ะแล้วชาวบ้านเขาฟังมาตรการนี่เขาเข้าใจไหมคะหมายถึงว่าเขาโอเคไหมเขารู้สึกว่าเอ้ย
ใช่ใช่
มาออกมาแบบนี้แล้วมันจะทำเราจะปฏิบัติตัวได้ไหมกระทบเราอย่างเงี้ยพอเขามองมาตรการรัฐบาลอะจากที่เราฟังมา
เขามองมาตรการรัฐบาลแล้วนี่มันไม่สามารถที่จะรอดพ้นไปจากความยากจนได้ไม่เหมือนมันจะหยุดโคโรนาไม่ได้นะคะ
อ๋อ อ๋อ
ทุกคนเครียดทุกคนเครียดทุกคนกำลัง
ค่ะ อืม
ไม่เห็นแม้กระทั่งแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ค่ะ แล้วเรื่องของงบประมาณนะคะครูติ๋ว
ฉะนั้น
เรื่องของงบประมาณก็คือตอนนี้มหาดไทยเขาตีความว่าการระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 นะไม่ใช่สาธารณภัยก็เลยทำให้ในภาคส่วนของท้องถิ่นเขาใช้งบกลางไม่ได้ตรงนี้มีปัญหากระทบกับชาวบ้านไหมคะอย่างในพื้นที่ของเรา
โอ้ยมีปัญหามากเลย
ค่ะ
ท้องที่ใดท้องที่ใดถ้าหยุดโคโรนาได้เนี่ยนะคะท้องที่ท้องถิ่นนั้นจะต้องแก้ปัญหา
อืม
จะต้องแก้ปัญหาด้วยงบประมาณของท้องที่ท้องถิ่นนั้นๆต้องใช้แล้วก็จัดการบริหารจัดการอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วถ้าไปกองอยู่ที่ส่วนกลางโอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายเนี่ยนะคะกว่าจะไปถึงกว่าจะกลับมากว่าจะถึงเนี่ยค่ะฉะนั้นนี่
อืม อ๋อ
ควรจะมีมาตรการขั้นเด็ดขาดที่ตีความออกมาเลยว่า โรคระบาดทุกครั้งนี่ ในท้องที่ท้องถิ่นนี่จะต้องสามารถใช้งบประมาณได้อย่างเฉียบพลันเพื่อที่จะหยุดยั้งโรคไม่งั้นเราจะเป็นเหมือนอิตาลีนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่งั้นจะเป็นเหมือนอเมริกาไม่งั้นจะเป็นเหมือนอังกฤษ
แล้ว แล้วในท้องที่นี่เขาได้ใช้ประโยชน์จริงๆไหมหรือเขาได้กระรับกระทบปัญหาไหมเพราะว่าในเมื่อมหาดไทยเขาตีความว่ามันไม่ใช่สาธารณภัยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยมันก็ต้อง
อ๋อ
อยู่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
มันเพราะไม่สามารถใช้งบประมาณได้
อ๋อ
มหาดไทยใช้ไม่ได้อบต.เทศบาลใช้เงินตัวนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
อบจ.ใช้เงินตัวนี้ไม่ได้เลย
แต่ประชาชนเดือดร้อนกันอยู่นะ
ใช่
อืม ค่ะ
แล้วพอประชาชนเดือดร้อน แล้วจะเป็นภาพป่าถุงยังชีพตลอดชีวิตหรือ
อืม ใช่ไหม
คำนี้
ค่ะ
คุณจะให้เป็นผ้าป่าถุงยังชีพตลอดชีวิตหรือประชาชนคนไทยนี่จนแผ่นดินกลบหน้าสิ้นลมหายใจโดยที่รัฐบาลไม่เหลียวแลพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นในพื้นถิ่นในปืนไกลปืนเที่ยงหรอกหรือ
อืม โอ้ ค่ะ อ๋อ ก็ต้องดูแลให้ครอบคลุม77จังหวัดทั่วประเทศถูกไหมคะอย่าง
ใช่ ฉะนั้นมันจะต้องกระจายอำนาจ
ค่ะ อ๋อ อ๋ออย่างครูติ๋วเอง
ค่ะ มันต้องกระจายอำนาจ
ค่ะอย่างครูติ๋วเองเนี่ยก็เป็นสสเป็นสสเขตในพื้นที่
ค่ะ
เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือประชาชนอย่างไรบ้างคะ อืม
การช่วยเหลือประชาชนถ้าประชาชนเดือดร้อนเราไม่เคยทิ้งประชาชนนะประชาชนก็ไม่เคยทิ้งเรา
อย่างก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นว่า
นี่คือ
มีข้อเสนอว่าสสควรสละเงินเดือนช่วยเหลืออะไรยังไง
อ๋อเดือนนี้สละแน่นอน
อืม ค่ะ
เดือนนี้สละทุกบาททุกสตางค์ที่ได้เงินเดือนเพื่อที่จะ
อืม
ซื้ออาวุธฆ่าไวรัสโคโรนา
โอนนึกว่าอาวุธอย่างอื่นไม่ใช่นะอันนี้คืออาวุธฆ่าไวรัสนะ
ให้เรารอดพ้น ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อาวุธฆ่าไวรัสโคโรนาเพื่อที่
คือครูติ๋วใช้เงินเดือนตัวเองใช่ไหมคะใช้เงินเดือนของเราเองอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ขวัญและกำลังใจเรายกเงินเดือนให้ทุกบาททุกสตางค์เพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน
อืม ค่ะ
แล้วชาวบ้านก็ยังโพสต์มาบอกอีกเลยว่ายังเขียนทางไลน์กลุ่มมาเลยว่าถ้าข้าวหมดบอกผมนะผมจะสีเอาไปส่งเพราะเดือนนี้น่ะท่าน ครูติ๋วน่ะได้สละ เงินเดือนทุกบาททุกสตางค์แล้วถ้าข้าวหมดข้าวผมน่ะพอมีผมจะสีไปส่งเนี่ยมันได้กำลังใจซึ่งกันและกันเห็นไหมคะ
อ๋อค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราได้รับการตอบรับกำลังใจจากประชาชนคืนมาด้วยนะคะอ่า
ใช่ ค่ะนี่คือกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
อ่ะค รูติ๋วนอกจากบทกลแล้วมีอะไรสนุกสนุกทิ้งท้ายอีกไหมคะจะเป็นบทกลเป็นอะไรอ่ะ
โอ้มี
เขาเรียกอะไรอ่ะ
โอ้
เป็นกล
อภยา
ค่ะ
อ๋อกลอน
เดี๋ยว ขอทิ้งท้ายก่อนจบรายการ
ถ้าพยานี่ต้องเป็นภาษาภาษาอีสานหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ เพราะว่าพี่น้องเขาก็อาจสิฟังอยู่
โอ้ของ โอ้แมนของให้กำลังใจคนอีสานค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
บ้านเฮาเนาะมันแล้งตอนนี้กำลังแล้งหลายหลายคุณเอื้อยเอ้ยนี่ล่ะก็เลยบอกว่าแต่สมัยตะกี้น่ะเพิ่นว่าโอ้ยเมืองอีสานนี่ดินดำน้ำซุ่มปากกุมบอนคือแขกแกงหางป่านางบอนคือขางฟาลันจักจั่นฮ้องคือของลันยามคนมีศีลดินมีน้ำบ่ฮอนขาดเขินบกฝูงหมู่สุกุณานกบินส่วนส้มป่ายไม้ไทยเมืองใกล้เมืองไกลไปมาได้จอดแวน้ำใจหลายดีแท้ๆหมู่เฮาชาวอีสานซะแล้วน้องเอื้อยเอ้ย
ค่ะ ครูติ๋วทีมงานเพิ่นย่องเพิ่นว่าเพิ่นอยากฟังสอยแน่ได้บ่มีสอยบ่คะ
โอ้สอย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 
ค่ะ สอยก็ว่าสอย
นกแต่ สอยสอยสอยนกแต่แต่บินควมต้นโก
ค่ะ
ผู้ใดเห็นอันไวรัสโคโรนา ฆ่ามันแน่เด้ออันนี้ก็เอิ้นว่าสอย
อ๋อ
ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่เอิ้นว่าสอยบ้านเฮาเนาะจั่งซี้ล่ะค่ะน้องเอื้อย
ค่ะ ค่ะอู้ขอบคุณครูติ๋วหลายๆเด้อค่ะ
ค่ะ
คุณอนุรักษ์บุญศลสสสกลนครเขต4วันนี้ก็พูดคุยกับเราแล้วก็ได้สะท้อนปัญหาของประชาชนในพื้นที่นะคะแล้วก็รวมถึงการวิเคราะห์มาตรการของรัฐบาลว่าครอบคลุมแล้วก็เข้าถึงประชาชนหรือไม่วันนี้ต้องขอบคุณครูติ๋วเป็นอย่างมากนะคะที่ได้พูดคุยในรายการ
ค่ะ ค่ะ
The Politics ข่าวบ้านการเมืองของเราสวัสดีค่ะครูติ๋วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็ต้องให้กำลังใจสส ทุกเขตทั่วประเทศเลยนะคะที่เสียสละแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ลงไปทำหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนเราก็อยากจะเห็นภาพเหล่านี้อยากให้คนไทยสามัคคีกันจริงๆแล้วก็อยากให้ประชาชนทุกคนได้รับการช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกันเพราะตอนนี้ในสถานการณ์โควิด -19 นะคะสิ่งที่สำคัญเลยก็คือกำลังใจที่จะฝ่าฟันปัญหาไปด้วยกันโดยเฉพาะคนที่ยากลำบากประสบปัญหาแล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ก็อยากจะให้ผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ไปด้วยกันนะคะครั้งหน้าค่ะเราจะพูดคุยกับนักการเมืองท่านไหนประเด็นต่างๆในทางการเมืองโดยเฉพาะในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ในตอนนี้ว่ามาตรการต่างๆหรือว่าหลายภาคส่วนจะคลี่คลายสถานการณ์ไปได้อย่างไรเดี๋ยวเราค่อยคุยกันในเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะดิฉันสวัสดีค่ะ